สวัสดีค่ะ ต้องขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งนะคะ เข้าสู่งานสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สิบ ปีการเรียนรู้ตามหลักการพัฒนาสมอง Brain-based Learning BBL นะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้ว ดิฉันคาดว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่เข้มข้นและหลาย ๆ ท่านนะคะ รอคอยที่จะฟังกันค่ะลำดับนี้ค่ะ ดิฉันขอนำทุกท่านไปกับการเสวนาในหัวข้อ เข้าใจพฤติกรรมวัยรุ่น เด็กแว้น และเด็กสกอย และขอเรียนเชิญคนสำคัญนะคะที่จะมาบรรยายให้เราได้ฟังกันค่ะ หนึ่ง ศาสตราจารย์คลินิก แพทย์หญิงวินัดดาปิยศิลป์ รองประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย สอง ตัวแทนวัยรุ่นนะคะ คุณฉัตรชัย อารามโชติและคุณวรากรมนทาทิพย์ค่ะ สาม คุณสัญชัยหนองตรุษ วิทยากร หัวหน้าฝ่ายงานสารคดี สถาบันรามจิตติค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้เราก็เข้าสู่ในช่วงบ่ายนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องประเด็นร้อนประเด็นดังนะฮะอย่างที่เราขึ้นชื่อว่าเด็กแว้นแต่วันนี้เราจะไม่มาดูว่าเด็กแว้นเนี่ยเขาดีหรือไม่ดีอย่างไรแต่ว่าเรามาทำเข้าใจเรื่องของสมองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงวัยรุ่นที่เข้าสู่กระบวนการวัยแว้นวัยแว้นหรือว่าที่เขาเข้าสู่พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสังคมไทยหรือว่าผู้ใหญ่เราเนี่ยเข้าใจเขามากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับคุณหมอนะครับขออนุญาตเรียกเป็นกันเองแล้วกันฮะเรียกคุณหมอเหมียวแล้วกันนะครับเพื่อเราจะได้เป็นกันเองในการถามตอบนะครับผมอ่าแล้วก็ท่านที่สองครับคือน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ตก็จะเป็นตัวแทนเยาวชนแต่ตอนนี้เป็น เยาวชนตอนปลายแล้วแต่ว่า เรียกว่าทำงานอยู่กับเยาวชนตั้งแต่ตอนวัยรุ่นเลยแล้วก็ตอนนี้หันมารวมตัวเด็กเยาวชนดึงจากพฤติกรรมเสี่ยงมาสู่พฤติกรรมที่สร้างเข้าสู่จิตอาสาต่างๆเราจะมาฟังว่าน้องอาร์ตเห็นอะไรในชุมชนเห็นอะไรในเกี่ยวกับเด็กๆนะครับส่วนที่สามน้องนกนะครับนกจำง่ายมากเลยครับน้องนกฉัตรชัยนะครับหน้าตาหล่อๆอย่างนี้ใช่เลยนะฮะน้องนี่คือแว้นตัวจริงเลยนะฮะบอกว่าเครื่องมีเท่าไหร่แว้นมาหมดแล้วบิดมาหมดแล้วแต่เรามาดูกันว่าการที่น้องเขาจะเปลี่ยนผ่านจากเด็กแว้นมาสู่เด็กที่ทำจิตอาสาเนี่ยอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก่อนอื่นผมขอเริ่มต้นจาก น้องทั้งสองคนก่อนนะครับอาจจะน้องนกก่อนก็ได้อยากให้เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวผู้ใหญ่เองอ่ะบางคนอาจจะผ่านประสบการณ์ทุกนี้มาแต่หลายๆท่านอาจอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเด็กวัยรุ่นหรือเด็กแว้นเนี่ยเขามีวิถีชีวิตกันยังไงหรือในช่วงวัยนั้นอ่ะเขาเจออะไรมาบ้างอยากให้น้องนกลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเจออะไรมาบ้างครับผม
ครับ อย่างผม ผมจะเล่าประสบการณ์ตั้งแต่เป็นเด็กแว้นเลยนะครับ เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดหรอกว่าการเป็นเด็กแว้นถูกหรือผิด มันมีการเริ่มอยู่ที่เพื่อน เพื่อนจะมาชวนผม ไป แต่ผมไม่รู้ว่าคือเป็นเด็กแว้น ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าคือเด็กแว้น พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ มันก็สนุกสนานเฮฮาไป มันมีอยู่ อ่า เหตุการณ์หนึ่ง มันทำไงอ่ะ แบบเพื่อนพาไปแบบเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ย มันมีสาวมีอะไรเยอะแยะมากมาย เที่ยวกินเหล้าเฮฮา มันทำให้อารมณ์แบบ ของวัยรุ่นอะนะ แบบ
เรียกว่า
สนุกเฮฮา
พลุ่งพล่านเลยใช่ไหมฮอร์โมนตอนนั้น
ครับ เลยลืมแบบลืมความหลังไปเลยว่าพ่อแม่หรือทางสังคมอะไรที่แบบคิดว่าเราผิดอะไรอย่างเงี้ย ผมจะไม่คิดเรื่องนั้นเลยครับ
ก็ตรงกับที่คุณหมอเดลเล่าเมื่อกี้นะครับว่ากล้าได้ คือกล้าได้แต่ไม่ยอมเสียคืออะไรที่เสียจะลืมไปเลยนึกถึงแต่รู้สึกว่าตัวเองอยากได้อะไรอยากทำอะไรทำเลยเต็มที่นะครับผม
ครับ
พี่อาร์ตมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมครับว่าในสถานการณ์เอาง่ายๆอย่างเด็กวิเศษอย่างเด็กวิเศษชัยชาญก่อนที่เป็นอยู่เนี่ยเราเจออะไรมาบ้างเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างครับพี่อาร์ตครับ
ครับต้อง ขอนำเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนหนึ่งที่ เด็กวิเศษชัยชาญเนี่ยเพิ่นเรามาในนามของเครือข่ายเยาวชนเพชรวิเศษนะครับที่ได้ทำงานด้านเด็กและเยาวชนตัวผมเองเนี่ย เคยทำทำหน้าที่เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนของอยุธยา นะครับแล้วก็อยุธยาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเด็กแว้นการปาหินนะครับแล้วก็การลักการลักมอเตอร์ไซค์ ทีนี้ครับเราก็มานั่งคุยกันในทีมแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยมองว่าเฮ้ย ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ย สภาพเด็กเนี่ยคือผู้ใหญ่ก็จะมองเด็กอีกแบบหนึ่งเลย เป็นปัญหาเลยครับว่าเฮ้ยเด็กเป็นน่าจะ รุนแรงมากที่สุดในอยุธยาทีนี้เราก็มานั่งคุยว่า เฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กเนี่ยชอบในสิ่งไหนในเรื่องของแว้นมอไซค์หรือการลักรถมอไซค์ เราก็เลยจัดสิ่งที่เด็กชอบนั่นคือเรื่องของรถ เราก็เลยจัดประกวดการแข่งขันถอดชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์ เป็น keyword แรกเลย และได้กระแสตอบรับมากเลยครับว่า เราจะแล้วก็เด็กก็เข้ามาสมัครแล้วก็มีเงินรางวัลให้หนึ่ง สอง สามแล้วมี มีถ้วยรางวัลให้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ก็ เราผมต้องบอกผู้ใหญ่ก่อนว่าถ้ามาเนี่ยห้ามจับเด็กนะครับ คือเราจะได้ว่า
ตำรวจก็เข้ามาร่วมด้วย
อ่าคุณคุณจะได้ข้อมูลจากเด็กได้ได้เยอะมากเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราจะรู้ว่า อำเภอนี้อำเภออำเภอนี้อู่แต่ละอู่เนี่ยที่มาแข่งเนี่ย มีพฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง เชื่อไหมครับว่าไม่กี่ไม่กี่นาทีครับ ใช้แค่กุญแจตัวเดียวเด็กสามารถถอดชิ้นส่วนรถได้ทั้งคัน
<laughs> อันนี้จะน่าชื่นชมหรือน่ากลัวดีฮะเนี่ย
นี่นะครับนี่คือมันเป็นมุมมองหนึ่งว่าเฮ้ย
เออ
ใช่ครับก็คือนี่แหละเราก็เลยดึงตรงนี้เข้ามาแล้วสุข เราก็มองว่าเฮ้ยเด็กเรามีความสามารถด้านนี้จริงๆนะ แต่เราจะทำไงให้ให้มีพื้นที่ให้สำหรับเขาได้บ้างมากยิ่งขึ้น
อืม คือน้องอาร์ตเห็นว่าเด็กเขามีพลังแต่ทำยังไงให้เขาเด็กพลังของเขาไปสู่ทางที่ดีหรือพลังเขาโดนส่งเสริมยังไงบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับตอนนี้ตอนนี้คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
หมอหมอหมออยากฟังเพิ่มเติมของของนกขึ้นมานะว่าว่าพอหลังจากที่เพื่อนพาไปโน่นนี่นั่นแล้วนะแล้วมันมัน มันเรียนรู้อะไรแล้วมันคิดอะไรอะตอนช่วงนั้นคือคิดสนุกอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
แล้ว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 มันไปถึงขนาดไหนจากความสนุกมันนำพาให้นกชีวิตนกนำพาไปถึงจุดไหน
คือ มันสนุกไปเรื่อยครับ ครับวันต่อวันคือหลังจากที่เราเรียนเรียนเสร็จแล้วช่วงเย็นนี่แหละช่วงนี้แหละครับ มันจะเป็นช่วงแบบนักเรียนกลับบ้านมั่งอะไรบ้างเราจะแว้นและเริ่มรวมกลุ่มออกไปเที่ยวแว้น ครับ
ยิ่งกลุ่มใหญ่ขึ้นยิ่งมัน
อ่ายิ่งกลุ่มใหญ่ขึ้นยิ่งมันแล้วก็มันจะบ่งบอกเหมือนเรามีตัวตนในนั้นจริงๆแต่ภายนอกจะไม่มีตัวตนเลย ครับ
และนำพาไปถึงจุดไหน มันก็สนุกแบบนี้วันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันมันมันมีพีคสูงแล้วมันมีพีคลงยังไง
อ่า
เช่นพีคสูงคือมีการนัดท้ากันหรือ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 
เป็นหัวหน้าแก๊ง
มันเป็นยังไงอะไอ้ไอ้ไอ้เส้นทางเนี่ย
แข่งได้
ครับ คือถ้าถ้าสมมติแบบ อย่างผมเนี่ยครับจะไม่ใช่แข่งรถแต่จะเป็นแบบ เหมือนอยากเป็นหัวหน้ากลุ่ม เราก็ทำอะไรก็ได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ให้ แบบดังขึ้นมาเลยและทุกคนในกลุ่มจะยอมรับ และตอนนี้เขาจะตามเราแล้ว ครับประมาณเนี้ย
ทำอะไรนกทำอะไรถึงได้เป็นหัวหน้ากลุ่ม
ก็ ตอนนั้นผมประกวดรถสวยงามไม่ใช่แข่งรถแบบเว้นนะเป็นประกวดแบบแต่งรถสวยงามแล้วประกวด
อืม
ได้รางวัลเขาก็ชื่นชมแล้วก็ ตอนนี้ คนแบบเพื่อนอ่ะเขาก็เริ่มแต่งกันมั่งแล้วแล้วก็จะมาขอแบบมันแต่งรถมันจะมีสูตรใช่ไหมครับสูตรแต่งรถว่าแต่งยังไงเขาก็จะมาขอสูตรแต่ง
เรียกว่าเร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 ิ่มเป็นเซียนแล้วการเซียนแต่งรถแล้วอ่า
ก็จะเป็น ใช่
ครับ
ครับ
คุณหมอมี
แล้วแล้วแล้วตอนนี้เปลี่ยนใจกลับใจมาแล้วหรือยังหรือหรือยังแว้นอยู่บ้างหรือยัง
ก็ ตอนนี้ก็ ยังแว้นอยู่แต่ว่าเราเปลี่ยนแนวคิดใหม่แว้นที่จะไปแต่งรถแว้นที่จะไปแข่งรถเราไปทำกิจกรรมอื่นเช่นอบรมมั่ง อ่าไป ทำความสะอาดวัดมั่งอะไรพวกเนี้ยครับ
อะไรทำให้ความคิดมันเปลี่ยน แต่แต่ตอนแรกเนี่ยคิดตามความสนุกใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับ
และอะไรทำให้ความคิดมันเปลี่ยนมันมีเหตุการณ์มากระตุ้นเช่นความตายมาใกล้ตัวทำให้กระตุ้นหมอเห็นบางคนนะที่เขาแว้นนะแล้วเขาเจออุบัติเหตุแล้วมันรุนแรงจนทำให้ กระตุกความคิดและความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมเลยเปลี่ยน
ส่วนผมนะครับที่เปลี่ยนมัน
ของของ
มีกิจกรรมหนึ่งครับที่ทาง ชมรมของเพชรวิเศษจัดขึ้นมาตัวหนึ่ง และพาพวกเรา ออกไปแว้น แว้นไปที่วัดแล้วก็ทำความสะอาดนู่นนี่และนี่แหละครับตัวนี้แหละครับ แล้วก็มันจะมีอ่า อยู่วันหนึ่งวันวาเลนไทน์ นี่แหละครับอันนี้ผมชอบมาก
ยังไงครับยังไง
เขาเขาจะแจกดอกกุหลาบกันใช่ไหมครับแต่ผมไม่ ผมจะแจกดอกบัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
โอ้โห มาเป็นเพลงเลยดอกบัวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
แจก แจกให้พวกที่อยู่ตามตลาดทั่วไปอะครับ
อืม
คือมันเป็นดอกบัวที่แทนแบบจิตใจพวกเด็กพวกเนี้ยได้เติบโตมาเป็นดอกบัวเหมือนดอกบัวที่พ้นน้ำออกมาแล้วอะครับ
อืม แล้วเราตอนนั้นถามจริงว่าพ้นน้ำหรือยัง
ก็ พ้นแล้วครับตอนนั้น <laughs> ตอน
<laughs>
ตอนที่ไปกิจกรรมนั้นคือเราอบรมไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
จนแบบสมองเราอ่ะไม่คิดถึงเรื่องแว้นไม่คิดไม่คิดถึงเรื่องไปแต่งรถอะไรแล้วครับ
ครับเราคิดอะไรครับตอนนั้นรู้สึกว่าทำแล้วมันรู้สึกมันมีตัวตนแล้วรู้สึกว่าเออมันใช่ทางของเราที่เราจะเดิน
อ่า ตอนที่อบรมเสร็จปุ๊บ น้องๆที่อบรมด้วยก็ ยกตำแหน่งให้ผมเลยเป็นประธานรุ่นนั้น
อืม
นั่นแหละคือเหมือนผมเป็นชูขึ้นมาแล้วเป็นผู้นำคนหนึ่งของในกลุ่มนั้นเลยครับ
อ่าครับผม พี่อันมี
ผมขอเสริมอย่างเงี้ยครับว่าสิ่งที่ที่นกพูดเนี่ย ถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนแว้นเนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่งเหมือนกัน แต่ทำไงพี่นกก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มเครือข่ายเนี่ยถ้าจะทำไงก็ได้ให้เป็นที่หนึ่งของที่สังคมยอมรับในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับก็เลยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถามที่พี่พี่ถามว่า ถ้าจุดเปลี่ยน เรื่องของอุบัติเหตุรถชนรถ ในกลุ่มเราก็มี ก็คือประสบเหตุเลยรถชนนะครับคือแว้นไปแว้นกลางคืนครับลองรถแล้วก็ไปประสบเหตุชนกับรถบัสแล้วก็เสียชีวิต แต่ความกลัวตรงคือความกลัวความกล้าคือมันก็แค่เป็นช่วงแป๊บเดียวครับว่าเฮ้ยเพื่อนตายนะ เราจะไม่ไม่แข่งรถแล้วนะเราจะไม่แว้นแล้วนะ มันไปแค่แป๊บเดียวครับ สุดท้ายมันก็จะกลับมาที่เดิมวนมาที่เดิมเหมือนเดิม
มาขี่รถกันใหม่มาแข่งกันใหม่
ใช่ครับทั้งทั้งที่ตายเนี่ยไม่ใช่ตายแค่ศพเดียวนะครับ สองสามศพที่มันช่วงช่วงที่เปลี่ยนผ่านไม่กี่เดือนเราไปแล้วสองศพแล้วแล้วก็เจ็บอีกเยอะ เขาความคิดเขายังไม่เปลี่ยน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เป็นการยอมรับคือเด็กเนี่ยต้องการยอมรับอย่างเดียวในในในกลุ่มเพื่อน นะครับแล้วก็เลยมีโครงการที่พี่โนบอกว่า แว้นอ่างทองแว้นความดีไปวัดนะครับ เสาร์ที่สองของเดือนน่ะจะมีกิจกรรมแว้นไปวัดเพราะอยุธยาเอออยุธยาอ่างทองใกล้ๆกันเนี่ย อ่างทองเขามีวัดสองร้อยกว่าวัดเรามีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
อืม
ในเสื้อที่เราเขียนกันเนี่ยครับว่า ภูมิใจที่เป็นเด็กวิเศษลูกหลานวีรชน นี่ครับกล้าหาญเสียสละ เรามีผู้ดอกผู้ทองแก้วเรามีขุนรัตนาวุธเรามีขุนรองปลัดชู นี่คือโบราณสถานนี่คือผู้กล้าหาญของพวกเรา เด็กพวกนี้จะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่นั่นด้วย เราแว้งกันไปครับเสาร์ที่สองสองเดือนเราจะเจอกัน เราจะไปแว้นที่ไปหาผู้ดอกผู้ทองแก้วประดัดหญ้าทำความสะอาดปู่จะได้เฮ้ยที่เสียเลือดเสียเนื้อมาเนี่ย หลานมันยังคิดถึงเราบ้าง
อืม
ก็เลยเป็นโครงการนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ทุกวันนี้ยังยังยังทำกันอยู่ในพื้นที่ของอ่างทองนี่คือแว้น
อ่าแล้วนกนี่อยู่ในเขตอ่างทองด้วยป่ะ อะไรทำให้นกมาเจอ มาเจอ
พี่อาร์ตอ่า
ทีมเนี้ยอ่า
อ่าตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่ครับ และตอนนี้ทางอ่าเพชรวิเศษเขา ได้ รวมเหมือนจะแบบไปคุยทางโรงเรียนให้เอาเด็กกลุ่มนี้มานะ กลุ่มนี้มานะ กลุ่มนี้นะ มารวมแล้วอบรม ด้วยกันครับ ก็ได้เจอ
ต้องบอกว่าเราเราเริ่มต้นจากที่ เราไม่อยากไม่เราไม่อยากยอมให้ผู้ใหญ่มองว่าเด็กคือตัวปัญหาของสังคม เรารวมตัวกลุ่มเยาวชนกันเอง และทำงานด้านด้านเด็กด้วยกันเอง เราเคยทำโครงการและไปของงบมาจากส่วนราชการเนี่ย เราโดน feedback กลับมาว่ามันทำไม่ได้หรอก
แน่นอนอยู่แล้วฮะของบไปให้เด็กแว้นเนี่ยฮะ
นี่คือความท้าทายไงครับเหมือนรถนะครับนี่คือความท้าทายว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้หรอก งั้นเรารวมกลุ่มกัน เกิดขึ้นเป็นโครงการนี้ครับเกิดขึ้น เราทำยังไงแล้วก็คือเรามีกลุ่มเนี่ยสมาชิกห้าสิบคนนะครับ เราขอเขาเรียกว่าขอยืมเงินก่อน คนละสองร้อยบาทเรามีทุนหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทเราไปทำเสื้อตัวนี้ครับ แล้วคนที่ซื้อเสื้อตัวนี้ ก็คือคนที่ลงทุนสองร้อยบาทเนี่ยนะครับ มาซื้อเราแล้วพอเราได้ทุนได้กำไรก็เอานั่นแหละไปคืนคนละสองร้อยบาทเราก็ต่อยอดไปกลุ่มด้วยกันเองนะครับจนทุกวันนี้ในกลุ่มเราเนี่ยที่ทำขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับเรามีเงินพอที่จะทำกิจกรรมทุกเดือน สุดท้ายตอนนี้เราไม่ต้องไม่ต้องขายเสื้อเลยครับ มีผู้ใหญ่ครับเห็นว่าเราทำจริงแล้วมันเกิดผลแล้วก็ คนอ่างทองจะเกิดความภาคภูมิใจยังไงตอนนี้วิ่งเข้ามาหาเราเองครับว่าเฮ้ยเดือนนี้ทำโครงการอะไร ปีนี้จะทำอะไรบ้าง บอกพวกเรา คือปรับภาพเปลี่ยนเลยครับแล้วก็สิ่งหนึ่งผู้ใหญ่จะมองว่าเด็กเนี่ยคือก้าวร้าวไม่มีสัมมาคารวะ เราก็ไปทำงานร่วมกับ เอ่อเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองก็คือการเป็นอาสายุวกาชาด วันหนึ่งเราก็พาเด็กเนี่ยไปร่วมแจกของกับท่านนายกเหล่ากาชาด เด็กก็เลยมองว่าเฮ้ยยังมีคนที่แย่กว่าเรานะ เราคิดว่าเราแย่แล้วเนี่ยยังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
ใช่
ต้องการรอยยิ้มจากพวกเราอีก เด็กพวกนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ เรามีทริปทริปที่ เราไปทำบุญเลี้ยงอาหารเด็ก ที่วัดสระแก้วบ้างวัดบทวรดิตบ้างวัดตาลเจ็ดช่อบ้างที่มีเด็กเหล่านี้อยู่ เราไปเราไปสร้างรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุ เรามีทริปครับที่อ่างทองเรามีกลุ่มหลายกลุ่มที่ทำเรื่องแม้กระทั่งรถยนต์เองนะครับเราก็มีแต่เรามีทริปพวกนี้ตลอดเวลา
หมอถามนกอีกนิดนึง ตอนนกมาเจอพี่เขาอะแล้วพี่เขาก็ชวนไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นมีความรู้สึกว่าโอ้โหเรากับเขาห่างเยอะเลยไหม เขาแสนดีเรา <laughs> เราแบบห่างกับเขาเยอะไหมแล้วตอนนี้เรามีความรู้สึกเอ๊ะเราก็พอๆกับเขาป่ะ ใช้เวลานานเท่าไหร่ด้วย
ก็ ตอนนั้น ก็รู้สึกว่าห่างมากคือเหมือนตอนเราเข้าอบรมแรกๆเราเหมือนถูกบังคับอะถูกบังคับเออมาอบรม ในใจในความคิดในใจผมนะมาอบรมทำไมอะอบรมแล้วได้อะไรอะไม่สนุกเลย ครับช่วงอบรมครั้งแรกๆพอครั้งต่อๆไปมาอบรมอีกมันรู้สึกแบบ เริ่มมีเพื่อนเยอะตะจากต่างโรงเรียนมาคุยด้วยอะไรด้วย และ ในนั้นผมก็เหมือนจะเป็นผมเรียนในเทคนิคก็อายุเยอะ น้องๆก็จะแบบ เหมือนมอบอำนาจให้ผมแบบ
อืม เคารพโดยอายุว่านั้นเถอะอ่าเราแก่กว่า
อ่าแล้วก็ แล้วก็แบบเหมือนจะให้ผมเป็นประธานในรุ่นนั้นที่อบรมตลอดครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกดูดีขึ้น
อ่ารู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมา
อ่า ก็หมออยากจะเรียนท่านอาจารย์นะคะหมอไม่แน่ใจในห้องนี้มีท่านอาจารย์สักกี่ท่านนะคะช่วยกรุณายกมือให้ด้วยค่ะ
ใครเป็นครูครับเป็นครูยกมือเลยโอ้
ค่ะ และที่เป็นพ่อแม่ล่ะคะ
ทั้งนั้นเลย
พ่อแม่พ่อแม่ก็มีนะคะหมอหมอจะให้ดูนะคะ <laughs> ในในมุมมองของวัยรุ่นถ้าเผื่อเราฟังมาตั้งแต่เช้าจนถึง session เมื่อกี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ให้ดูก็คือตัวปัญหาอันหนึ่งคือตัวผู้ใหญ่นะคะ ตัวผู้ใหญ่หมอหมออยากให้มองหมอก็เป็นหนึ่งในผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ให้ดูก็คือถ้าเผื่อมุมมองของเราเนี่ยเป็นมุมมองเรียกว่า fix idea อาจารย์สุริยเดวพูดถึงเมื่อกี้บอกว่าพอทันทีที่เรามองเห็นคาดคิดดูพฤติกรรมเขาแล้วแล้วเราก็มี framework ของเราเก่าว่าไอ้คนที่เป็นแบบเนี้ยมันอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะคิดตัดสินแล้วก็จะตาตีตา อัตโนมัติไม่ได้ตีตาแบบไหนเลยตีตาในความคิดเราพอทันทีที่เราเห็นหน้าปั๊บอัตโนมัติของเราเราจะตีตาออกไปในลักษณะอันนี้นะคะเป็นอันหนึ่งที่เรียกว่าจะทำให้เด็กที่เอียงหรือก้าวไปเอียงออกไปจากแนวทางที่ปกติเนี่ยจะจะเกือบจะไม่มีโอกาสในการวนกลับมาเลยแว้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรอันตรายเลยนอกจากชอบซิ่งชอบขับรถเร็วยังไม่ได้มีอะไรอันตรายบางรายเท่านั้นเองถึงกระโดดข้ามเข้าไปถึงยาเสพติดบางรายเท่านั้นเองที่จะไปแว้นและทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเยอะแยะแต่ขึ้นต้นของแว้นจริงๆเนี่ยคือเพื่อความสนุกเพื่อกลุ่มเพื่อมันถูกต้องป่ะ ใช่ไหมคะแต่แค่นี้เองนะคะพอทันทีที่ตีตรา มันจะทำให้กระบวนการในการไตร่ตรองคิดช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้มันไม่มี พอทันทีที่มันไม่มีก็แล้วแต่เด็กจะไปเจอใครถ้าเผื่อเด็กที่ก้าวขึ้นมาแบบนี้นะหมอหมอหมอพูดถึงกลางๆนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้หมอเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการศาลยุติธรรมของ ศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะตอนนี้สิ่งที่ท่านผู้พิพากษาพยายามจะทำคือสมัยก่อนเนี่ยพอทันทีที่เด็กกระทำผิดเนี่ยตำรวจจับออกมาปั๊บศาลตรวจข้อมูลในการจับว่าถูกหรือไม่ถูกพอทันทีที่เผื่อจับข้อมูลกระบวนการทุกอย่างถูกหมดแว้น จะผิดทางอาญา คำว่าผิดทางอาญาเพราะไม่มีผู้เสียหายชัดเจนแต่มีประชาชนทั้งหมดเป็นผู้เสียหายเสียหายหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ส่วนหนึ่งคือรำคาญแต่แต่ก็ไม่ได้เสียหายมากไปกว่านั้นแต่กระบวนการเนี่ยคือผิดทางอาญาซึ่งแต่เดิมตำรวจไม่ได้มองแบบนี้ตำรวจมองว่าก็แค่แว้นก็เข้าใจและเพราะฉะนั้นแต่ก่อนก็คือจับมาไม่ถึงศาล ปรับตักเตือนแก้ไขแล้วก็ชดใช้นิดหน่อยแล้วก็ปล่อยไป แต่ปัจจุบัน กระบวนการของตำรวจกับกระบวนการของศาลมีการกระชับกฎ พอทันทีที่กระชับกฎเนี่ยแว้นหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะคะที่ถูกจับคราวที่แล้วเนี่ยเข้าสู่กระบวนการศาลเลยทำให้หมอมีโอกาสได้ไปคุยกับเด็กเด็กก็จะเป็นแบบนกเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนกคือ ชีวิตไม่มีความสุขเท่าไหร่ โดยเฉพาะไม่ค่อยมีความสุขด้านการเรียนมักอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเรียนไม่เคยเก่งไม่ค่อยเก่งโรงเรียนไม่มีกระบวนการสำหรับสร้างกลุ่มที่เด็กเรียนไม่เก่งไม่มีกระบวนเลยว่าเด็กกลุ่มเรียนไม่เก่งซึ่งเป็นเด็กกลุ่มใหญ่เนี่ยควรจะจัดการบริหารจัดการ แบบไหนอย่างไรแต่โรงเรียนมีกระบวนการสำหรับเด็กเรียนเก่ง ว่ากระบวนการสำหรับเด็กเก่งซึ่งพบได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กในชั้นเรียนมีกระบวนการให้ เพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้จึงไม่ค่อยมีความสุขอันนี้จะออกมาคล้ายกันหมอไม่แน่ใจนะเมื่อกี้หมอไม่ได้ถามว่าการเรียนเนี่ยมีความสุขถึงขนาดไหนพอใจกับตัวเองขนาดไหนแต่เด็กส่วนใหญ่ทุกคนไม่ค่อยมีความสุขกับการเรียนสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่ถูกจับมา ผลคือการที่ไปแว้น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแว้นไม่ได้อะไรไปดูเขาเพราะมีการประกาศกันว่าจะมีแว้นแข่งกัน
อืม
เอาสกอย ที่เหลือคือมีการส่งข่าวทางทางทางเน็ตทางโซเชียลใช่ไหมคะเลยทำให้กระบวนการของเด็กทั้งหลายทั้งหมดในเขตแอเรียอยากไปดูว่ามันจะแข่งกันยังไงเพราะฉะนั้น
ทางไลน์ทางเน็ต
แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือไปดู เวลาถูกจับถูกจับหมด โดนคดีอาญาทั้งหมด นะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะอะไรเพราะเด็กไม่เข้าใจเด็กไม่เข้าใจกระบวนการศาลเด็กไม่เข้าใจกระบวนการกฎเกณฑ์กติกาเด็กไม่เข้าใจความรู้ที่ร่ำเรียนมาอาจจะไม่ได้มีส่วนช่วยในทำให้เขารู้เลยว่าถ้าเผื่อเขาไปทำแบบนี้มันจะเจอแบบนี้ ไม่ไม่รู้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คืออันที่มีความสำคัญอันหนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของการจัดกระบวนการนะคะการจัดกระบวนการที่ทำให้เด็กได้แสดงพลังเมื่อกี้อย่างที่น้องว่าว่าการแสดงพลังเนี่ยในต่างประเทศเขาใช้
อืม
Big Brother นี่คือ Big Brother ตัวจริง <laughs> นะ Big Brother ที่จะเป็นต้นแบบหมายถึงเป็นผู้ เป็นผู้ไม่ใช่เชิงหัวโจกอ่ะเป็นคล้ายๆทั้ง
หัวโจก
support ทั้งทั้งช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งชี้ทางและทางที่ชี้ไม่ได้ชี้ทางเดียวชี้หลายๆทางซึ่งเด็กแต่ละคนมีความสามารถไม่เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมคะที่หมอถามคือคือกิจกรรมที่ทำเนี่ยมันไม่ได้มีแบบเดียว
ครับ
มันก็เลยทำให้เด็กไปได้
ประเด็นที่คุณหมอพูดมาน่าสนใจครับยิ่งเมื่อกี้ให้คุณครูยกมือคุณแม่ยกมือเนี่ยจากการที่เราคุยกับเด็กวัยรุ่นหลายๆคนที่เป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงเราพบว่าเด็กที่ไปแว้นหรือไปทำพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่มีกิจกรรมทางเลือกอื่นๆทีนี้คุณหมอพอจะมีแนวทางหรือมีลู่ทางให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลไกการค้นหาตัวตนของเด็กเนี่ย ความเป็นพ่อเป็นแม่เองความเป็นคุณครูเองเนี่ยเรามีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยเขาได้บ้างครับคุณหมอครับ
เวลาเราพูดถึงเสี่ยงเนี่ยนะคะ ปัจจุบันจริงๆเรามีความรู้เยอะแยะใช่ไหมคะความรู้ที่พูดกันวิทยากรพูดกันนี้ทั้งหมดเลยเป็นความรู้เมื่อสามสิบปีที่แล้ว